ละครสั้น FC เรื่องวันตรุษจีนของคุณป้าข้างบ้าน เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ เหงาๆเนาะ ตรุษจีนแล้วตรุษจีนแล้วตรุษจีนแล้ว เฮ้ย ลูกสาวฉัน จะได้กลับบ้านสักที ใช่สิ ฉันจะต้องออกไปซื้อของ มาไหว้วันตรุษจีน อยู่บ้านคนเดียว มันก็เหงาอย่างนี้สินะ ใช่ไหม ฉัน ไม่อยากให้ลูกโตเลยจริงๆ อยากให้ลูก อยู่กับฉันตลอดไป โทรไปก็ไม่รับ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง แม่แค่บ่น ก็แค่บ่นเท่านั้นแหละน่า ทำไมต้องไปอยู่ไกลๆด้วยนะ บ้านแม่มีตั้งหลายหลัง ไหนจะเงินแม่ มีตั้งเยอะตั้งแยะ ใช้ชาตินี้ทั้งชาติ ก็ไม่หมด เฮ้ยจะว่าไปแล้ว ไอ้ลูกเขยตัวแสบ ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าคนหน้าตาแบบนี้มันไม่น่าคบ เฮ้ย เวรกรรมของเธอแท้ๆยีลูกสาวตัวดี หวังว่าปีนี้ จะได้มาหาแม่นะ ปีนี้ จะเพิ่มหรือจะลดของดีนะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี แต่ว่าฉันก็ดีตลอดเลยนี่นา หรือว่าบรรพบุรุษ จะช่วยฉันไว้ ก็คงจะมีส่วนนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นปีนี้เอาจุกๆไปเลย โอ้โห ทำไมของแพงจัง นี่แม่ค้า ทำไมเนื้อหมูโลละต้อง240ล่ะ ตอนนี้เขาลดราคากันหมดแล้วนะ ยังจะมาขายแพงอีกเหรอฮะ เอ้ยป้า ฉันอุตส่าห์ไปแย่งมาจากร้านใหญ่ๆนั่นเนี่ยได้ราคาเนี้ยถูกสุดแล้วป้าก็รู้นี่ว่าตรุษจีนของอะไรมันก็แพงจะเอาหรือเปล่าล่ะฮะป้า ก็ต้องเอาอยู่แล้ว3 โลเฮ้ย อะไรกันเนี่ย แม่ค้าเอาไก่กับเป็ด อย่างละตัวก็แล้วกันขอไซส์ใหญ่ๆนะ โห ราคามหาโหดเลยนะเนี่ย ตัวละตั้ง400-500เลยเหรอ ของอะไรก็แพงนะตรุษจีนพอถึงเทศกาลที ก็ขึ้นกันที โห 400-500ไม่แพงหรอกป้า ปกติเป็ดหนึ่งตัวเท่าไหร่ป้าก็น่าจะรู้ถ้าป้ากินอยู่ทุกวันแหม ไม่แพงหรอก ไซส์เนี้ย เอามาอย่างละตัว เอาไข่มาแผงนึงก็แล้วกัน เดี๋ยวมาเอา เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันพอมีกำลังซื้ออยู่น่า ซื้อหมดตลาดยังได้ ฉันซื้อทั้งตลาดยังได้เลยพ่อค้าเอาผัก เอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็แล้วกัน จริงสิ อาหารทะเลแถวนี้ไม่มี ฉันต้องไปอีกตลาดนึงเหรอเนี่ย เฮ้ย อ่ะจัดมาให้ฉันหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปซื้อกุ้งปลาหมึก อีกตลาดนึง เฮ้ย ไม่เป็นไร โทรสั่งก็ได้ เอามาเอามา เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้ว ผักชีเนี่ยเอามาเยอะๆหน่อยฉันชอบ โอเค ครบแล้ว นี่อย่าลืมไปส่งฉันที่บ้านนั่นล่ะ เข้าใจไหม เฮ้ย ปีนี้ฉันจะต้องไหว้ ให้มันฮารุฮาลาหน่อย เพราะดูแล้ว ชีวิตของฉันตอนนี้ ก็คงจะต้องทำบุญ ทำบุญ เงินทองของนอกกาย ตอนนี้ทำไมฉันปลงกับชีวิตขนาดนี้เนี่ยนะ ลูกสาวจะมาหรือเปล่านะ คุณคะ วันตรุษจีน ฉันอยากจะไปบ้านแม่ นี่ฉันไม่ได้กลับบ้านมา3 ปีแล้วนะคะ ทำไมอ่ะ ขอแค่ไปเยี่ยมแม่ก็ไม่ได้เหรอ จะกลับไปทำไมฮะ แม่เธอมันใจร้าย ฉันขอแต่งงานกับเธอ แม่เธอก็ไม่ให้แต่ง เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ไปเหยียบเข้าใจไหม ไปทำกับข้าวมากินเลยไป รำคาญ แล้วอย่าขออีกล่ะ ไม่งั้นฉันจะตบหน้าให้หงายเลย เข้าใจไหม แม่จ๊ะ เฮ้ย ทำกับข้าวซะเยอะซะแยะ ยายหนูจะกลับมาบ้านไหมนะ ก็ขอให้กลับมาเถอะน่า แม่มีของจะให้เยอะแยะ แม่มีเรื่องจะคุยเยอะแยะไปหมดเลย ดูสิ วันนี้ แม่จัดโต๊ะจีนชุดใหญ่ด้วยนะเนี่ย ไหว้เจ้ากันให้จุกๆไปเลย นี่แม่ก็สั่งโต๊ะจีนมาอีกหนึ่งโต๊ะ จะได้กินกันในครอบครัว เฮ้ย อาหมวย กลับมาเถอะน่า ขอร้องล่ะ จะได้เวลาไหว้แล้ว ขอให้ลูกสาวของฉัน กลับมาเยี่ยมฉันบ้างสักปี ด้วยเถิดเจ้าค่ะ นะคะ ขอร้องล่ะ ฉันคิดถึงลูกสาวของฉันมากๆเลย เฮ้ย ไม่มาจริงๆเหรอเนี่ยลูก โกรธแม่หรือยังไง ทำไมถึงไม่มาเยี่ยมกันบ้าง เฮ้ย แต่ก็หวังว่า ลูกจะอยู่ดีมีสุขนะ ไม่มา เฮ้ย ไม่เป็นไร ลูกก็คงจะติดธุระอยู่แหละน่า วันนี้ มีของเยอะแยะเลย ที่ฉันจะไหว้เจ้า ดูสิ มีบ้าน มีรถ เยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ย ตรุษจีนของฉัน เหงาจริงๆ ตอนนี้ แม่จะทำอะไรอยู่นะ นี่ ขอไปเยี่ยมแม่หน่อยไม่ได้เหรอ ไม่ได้กลับมาตั้งหลายปีแล้วนะ ฉันอยากกลับไปเยี่ยมแม่ ตรุษจีน วันเดียวเอง หยุดพูดเถอะนะ ตั้งหน้าตั้งตาขายของไปเถอะ เธออยู่ร้านขายของไม่เคยดี ไม่รู้วันๆนั่งทำอะไร ฉันต้องมานั่งเฝ้าเธอ น่าเบื่อรู้ไหมฮะ เรื่องตรุษจงตรุษจีนจะไปคิดทำไม ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น ขายของวันนี้ให้ได้ถึง 5,000 ถึงหน้า รู้จักบ้างสิทำมาหากินน่ะ ฮะ ไปหาแม่เธอ ร้านมันจะขายดีขึ้นหรือไง ทำงานไปเลย อย่าพูดมาก ไม่อย่างนั้น จะโดนหลังแหวนเข้าใจไหม แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ปีนี้หนูก็คงไม่ได้ไปหาแม่เหมือนเดิม ปีหน้า หนูหวังว่า หนูจะได้ไปหาแม่ และไปอยู่กับแม่นะคะ รอหนูนะคะแม่